สวัสดีครับ อันนี้บ่อปาติโปนะครับ มากันสามท่าน มีนบัตรนวัด แล้วก็ตัวข้าพเจ้า
ข้าพเจ้านายอะไร
ครับผม นั่นก็ฝากติดตามช่อง น้าพี น้องน้ำผึ้งด้วยครับผม
แล้วนะครับ พี่ๆพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ปลาเก๋านะครับอาทิตย์นี้นะครับ เก๋ากระพงปลาหมอนะครับสามสามสายพันธุ์นะครับ น้ำได้แล้วได้แล้ว ตรงกลางหันได้แล้ว ตรงนี้ก็ได้แล้ว <laughs> อืม อือปลาเก๋าจริงๆด้วยเก๋าขึ้นมาแล้วนะครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับบอกไปที่โปรนะครับ สัปดาห์นี้เก็บตกไม่มีนะครับเก็บตกไปเป็นวัน ที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแทนนะครับ เดี๋ยวลงปลาเพิ่มให้อีกนะครับ เป็นตกวัน สงกรานต์แทนนะครับโอเคครับ
สุดยอด